วันนี้ผมก็จะมาพากย์เสียงจีเหลี่ยม พากย์เสียงตอนที่หกสิบห้า เฮ้ยตัวอะไรน่ะอ้า ฉันคือเด ไม่ อะไรของมันวะ พวก skibidi มาทำไม ด็อกเตอร์ จีเหลี่ยมมาแล้ว อะ ด็อกเตอร์ นายทรยศเสมอไอ้บ้าเขาพันจีแมน เฮ้ย ไม่เป็นไร เฮ้ย ไม่เป็นไรสปิเกอร์แมน ยิงเลย ตั้มเอ้ย เอ้ยอี โดน โดนกระช่วงแน่ อะไรอะทำไมกดส้มไม่ได้อ้า อะไร หยุด อะไรดิหยุดเดี๋ยวนี้ อ๋อฮะ ฮะ ใช่ เคยแทงตาเคยแทงฝั่งเคยไม่แทงตาแต่ไม่มีแมนแต่ก็เคยแทงตาเอาไปกิน โอ้ยเครื่องมันจะรวนนี่นะวะ ฮะ skibidi toilet เหรอเนี่ย อะไรอ่ะ พระท่านสปีเกอร์แมนหนีไป โอ้ยเจ็บ ท่าน Cameraman โอ้ยท่านแขนขาด ว่าข้างหลัง อ่า รู้สึกแย่กล้องฉันก็แตก จบ หมด